กุ้งหัวใจ
ทำด้วยความรัก
นะ
ไม่ค่อยได้วางกันเลยครับพี่น้องครับ ไม่จะด่ากัน
อืม ราดน้ำจิ้ม
อื้อหือคำโตโต
คำนี้ห่อให้แน่จ้ะพี่น้องค่ะ
อุ้ย
อุ้ยน่ารัก
จริงเหรอเนี่ย
ใช่
ขอบคุณนะ
อืมสวัสดีค่ะกินกับพลอยจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้พลอยกับแนทสิพามากินเมี่ยงหอยแครงยักษ์จักรพรรดิจ้าพี่น้องขาแล้วก็กุ้งจ้ะ
สวัสดีครับ ปรุงสุกนะครับ
แม่นจ้ากุ้งสุกแล้วก็มีขนมจีนเนาะค่ะพี่น้อง
ครับผม มาครับ พอกันในซูมือที่เก้าครับผม
พ้อกันทุกวันเลยค่ะ
แสบๆเหมือนกันนะครับ
ห่อผักห่อผักอีกแล
ป๊าดหอยแคร้งขึ้นใหญ่แท้ลืมเบิ่ง
ว หอยแครงยักษ์
อืม ขออนุญาตเปิดไปที่หอยแครง
กุ้งโอ้กุ้งหัวใจค่ะพี่น้องค่ะ
หัวใจ
กุ้งหัวใจ
ทำด้วยความรัก
นะ
ไม่ค่อยได้วางกันเลยครับพี่น้องครับ ไม่จะด่ากัน
อืม
<laughs> โอ้ใหญ่ ห่อให้เราเลยครับเมี่ยงสายห่อ
อืม
ขนมจีน ไปครับ อืม
อันนี้ก็คือ พริกสกรูจ้ะพี่น้องค่ะ พริกสกรู อืม ราดน้ำจิ้ม อืม ป๊าด โอ้ หอยแครงตัวใหญ่เลยจ้ะพี่น้องค่ะ ราดน้ำจิ้มเลยค่ะ ราดน้ำจิ้ม อืม
เคยปะ อืม
อืม
เต็มปากเต็มคำ อืม หวานหวานเลยครับผม อื้อหือคำโตโต
ขนมจีนจ้ะ เต็มคำเลยจ้า อืม
กุ้งกับหอยอันใดแซ่บกว่า อันไหนมักอันใดมากกว่า
แบบทั้งสามคนเราแบบ
แบบคนแบบนี้ตอบแบบเกรงใจอีกแล้ว
แม่น อืม
มักอันใดกว่านี้เนาะ
หืม
มักอันไหน
ประมาณทั้งสอง อืม
อืม
คำนี้ห่อให้แน่จ้ะพี่น้องค่ะ
อุ้ย
นี่น่ารัก <laughs> ใช่
จริงเหรอเนี่ย ขอบคุณนะ
อืม
อืม
เชฟเชฟเปอร์ อืม
ครับ บริษัทอย่างตัวมัน ใส่ยาใส่ยาผิดอยู่อ่ะ
อืม เดี๋ยวนี้ประกัน อืม
ตัวใหญ่ครับครับ
อืม
แข็งแห้ง คำนี้
แซ่บหลาย เอาหอยให้เขานะ ตัวใหญ่ค่ะจ้าพี่น้องค่ะ
อืม
อืม <laughs>
เข่าปากเลยหรือเปล่าอ๋อ
จาก
ลองเบิ่ง
ขนาดท่านในใส่อัน
ขนมจีน
นมจีนนะคะพี่น้องค่ะ
อืม
อืม อืม
แซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้องครับ
หอมแพงมั้ย
น้ำจิ้มนะ
พี่ให้หนัง เติมค่ะ เติมน้ำจิ้ม น้ำจิ้มถั่วตัดจ้าพี่น้องค่ะ ไม่เผ็ดมาก แต่ก็เผ็ดจ้ะ หวาน
โอ้โหตัวใหญ่ครับ
อืม อืมแบบ เผ็ดปะ
เนี่ย
อืม
บอก
อืม กินบักพริกแล้วก็หัว
มันบ่หนาเอิญว่าพริกแล้ว
เดี๋ยว
ไม่ว่าเผ็ดเลย
ไปหัวอยู่ผู้เดียวบ่ได้เลยค่ะ นั่งกินบักพริกแต่ก็หัวเอา
เสียชื่อพริกหมด
เดี๋ยว
อืม
อ๋อ ติดใจ ติดใจเมี่ยง อืม
มาครับผม ผมไปอยู่ไสมาบุครับผมบ่เคยกินเมี่ยง
อือหือพ่อเฮ็ดให้กินเทื่อเดียวแล้วติดใจเลยค่ะพี่น้องค่ะไหลเลยบัดนี้
แม่น จักใหญ่มาจั่งใดบ่เคยกินเมี่ยงเอาบ่รู้ว่ามีเมี่ยงแบบแซ่บ เต็มที่ก็คือกินเมี่ยงปลา
เมี่ยงปลา ปลาหนึ่งปลาช่อนปลาดุก
อ่า ปลาบ่ปลานิลปลานิล
เอ้ยปลาคอ อืม
ข้อยเลยกินแต่เมี่ยงปลานิล
แต่กี้ พ่อพาไปสาปลาแต่น้อยน้อย
เหรอ
ได้ปลาข่อมาตัวใหญ่ใหญ่
อืม
เพิ่นก็สิพามาเฮ็ดเมี่ยง
เหรอ
อืมเฮ็ดเมี่ยงกิน อืม แฟนกินอีกบ้านนะ
กินเลยถ้าอยากกิน
ละลายเลยค่ะมันชอบกิน
กินเลยกินเลย
แต่กี้แต่น้อยน้อยจ้ะพี่น้องคะ แต่พลอยเป็นเด็กน้อยพ่อ พ่อเลาพาไปสาปลา ไปตึกแหหว่านแห มันอยากไปนำพ่อคักจ้ะ ไปเล่นน้ำมุดน้ำเลาหว่านแหได้ก็มุดน้ำตุ๊บ ป๋องตุ๊บป๋องลงไปอั่นงมปลา
อืม
อืม ปลาตัวใดติดแหพอแต่ได้ อั่นพอแต่เห็นจั่งซี้พอแต่อั่นเหยียบถูกจั่งซี้ก็เอิ้น
อืม
เอิ้นพ่อมาเอา แต่น้อยน้อยม่วนเดะ
อืมเจ้า ใหญ่โตมาต่างกับข้อยเนาะ
เล่นน้ำตากแดดจนว่าแหลจนฮอดซุมื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ บ่ บ่คืนเลยจ้ะ
อืมเป็นเพราะเล่นน้ำ
แม่น
อืม
แต่เดี๋ยวนี้บ่มีดอกเนาะบ่ค่อยมีเนาะ อั่น บ่ค่อยเห็น กิจกรรมแบบนี้ หรือว่าเราบ่ได้อยู่
อืม
ติ
มี แต่ก่อนสิน้อยลงกว่าแต่กี้อยู่
จ้ะ ยังคนละโตพอดี
อืม
คำนี้ ห่องามๆผู้ใดสิห่องามกว่ากัน เอาบ่ผัก
หืมนี่วะ
โอ้ ตัวบักใหญ่ ตัวส่ำกำปั้นเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะตัวบักใหญ่ บ่นั่น
แม่งครับ
อืม
นี่ใส่ ประมาณแปดโตโลมั้ง
อืม เอาอันนี้ เอา
เอาเลย
แต่เสียสละขอบคุณค่ะ ทุกคน
เมียบ่ได้กินผู้ใดสิไปกล้ากินเนาะ
เดี๋ยว
อืม
ถึกถึกถึกจม ประดับหน้าให้หน่อยค่ะ
ประดับหน้าด้วยอะไรคะ
ประดับหน้าด้วยผักชีค่ะ
อ๋อผักชีโรยหน้า
ผักชีโรยหน้า ผักชีลาว
เอาไป ผักชีจีนผักชีไทยนี่แหละ
อะไรเนี่ย
ผักชีลาวก่อนอีกหนึ่งจ้ะ
มาค่ะพี่น้องค่ะคำสุดท้าย อืม
อืม
อืม จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้กับเบิร์ดแล้วนะจ้าถ้ากินหมูมากกินมาสุภาพพ่อยกับไหนก็ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยจ้าพี่น้องค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้
สวัสดีครับผ
สวัสดีค่ะ
ม
จึ๊ง